สร้างบ้านเองมันคุ้มมันประหยัดกว่าซื้อโครงการจริงไหมจ๊ะ
แบบตรงไปตรงมาเลยผมว่าคุ้มกว่า
อ่า
แต่แล้วแต่การที่คนคนนั้นจะทดลองเอง ก็คือถ้าลองอยู่แล้วรู้สึกว่าอยู่โครงการมันดีกว่า ผมก็จะไม่เถียงว่ามันดีกว่า เพราะว่ามันเป็นความชอบของของแต่ละบุคคลแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเคยอยู่ทั้งโครงการ
อืม
แล้วก็อยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ยผมมองว่าบ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านหลังแรกของผม แต่มันเป็นบ้านหลังแรกที่เป็นบ้านจริง ๆ ของผม ก็คือเป็นบ้านที่ผมออกแบบเอง แล้วผมไม่มีภาระหนี้อะไรเลย จัดสรรพื้นที่และสามารถเปิดแอร์ได้ทั้งวันโดยที่ค่าไฟแค่พันกว่าบาท
ระหว่างบ้านจัดสรรกับบ้านที่เราเลือกสร้างเองมันมีข้อแตกต่างอะไรบ้าง
อืม อืม บ้านจัดสรรเนี่ยเขาก็จะมีคุณภาพของเขาอยู่แล้วว่าเขาใช้วัสดุแบบไหนมี precast มีอิฐมวลเบาหรือนู่นนี่นั่น แต่ของเราเนี่ยก็คือถ้าเราหาผู้รับเหมาที่แบบอาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือนู่นนี่นู่นนี่นั่นมีมีความรับผิดชอบไม่ไม่สูงอ่ะมันอาจทำให้มาตรฐานของบ้านเราเนี่ยมันอาจจะน้อยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเรื่องราคา ก็คือถ้าเราเทียบที่ดินจริง ๆ กับที่ดินที่เราซื้อเองกับที่ดินในบ้านจัดสรรแล้วก็ในโครงการเนี่ยผมมองว่าการที่สร้างบ้านเองเราสามารถจัดการเรื่องราคาในการสร้างได้มากกว่า ได้ได้คุ้มค่ามากกว่า ก็คือในที่ดินขนาดนี้เราสร้างบ้านขนาดนี้ถ้าไปเทียบกับราคาของบ้านจัดสรรจริงๆเนี่ยมันคนละเรื่องเลย อืม
อืม
ก็เพราะเราหาผู้รับเหมาได้เอง เราเลือกวัสดุได้เอง เราเลือกรูปแบบได้เองอะไรอย่างเงี้ยอืมมันผมว่าเรื่องราคาจะเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันสามารถมันสามารถเวทกันได้ อืม
อืม
NocNoc.